สวัสดีครับทุกคน พอดีผมขออภัยนะคะ ที่ผมยังไม่ได้ทันได้ปิดคลิปนะคะ ว่ามันจำกัดได้แค่สิบนาทีนะครับ เพราะที่ผมใช้คือ Bandicam นะคะ คือ Bandicam ถ้าใครรู้วิธีใช้ Bandicam ก็บอกได้นะคะ แล้วก็วิธีฟรียังไงก็บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสำรวจต่อเพื่อให้ได้ปิดคลิปเร็วๆนะครับ ก็ตรงนี้ผมอัพไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เปิดเพลงต่อ โอเค นี่ตรงนี้นะคะ จะมีชั้นใต้ดินนะคะ เพื่อให้ไปดู missile นะครับ missile จะมีขนาดสามไซส์นะครับ ไซส์แรกคือไซส์แบบเล็กนะครับ สองไซส์นะคะ จะน่าจะมีขนาดเท่ากันมั้ง ผมไม่รู้นะครับ น่าจะมีขนาดเท่ากัน โอเค ขึ้นไปเลย ไม่มีอะไร โอเค โอเค มีจุดไหนสำรวจอีกบ้าง นี่ ตรงนี้เป็นการ ตรงนี้คือจุดอัปเกรดตุ๊บ แล้วก็อัปเกรดอาวุธนะคะ ซึ่งผมซื้อไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ห้าล้าน โอ้โห เป็นการซื้อแบบได้เปลืองมาก ไม่เปลืองหรอก นี่ แล้วมีจุดปล่อย missile ตัวหนึ่ง นี่ จุดปล่อย missile ต้องปล่อย missile ต้องใช้เงินหนึ่งหมื่น เดี๋ยวผมพาไปดูไอจุดที่มีการขุดเหมืองนะครับ จุดสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปนะครับ มายัง โอเค ไปเว้ยว้าว นู่นนะครับ จุดของผมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย โอ้โห มองไปถึงใต้แมปเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ นูบตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการเทรดนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าผมโอ้ค่อยๆจอด ค่อยๆจอด โอเค จอดแล้ว นี่นะครับ ห้องขุด ขุดเอห้องที่ขุดทองมีสี่ มีสี่หลัง ที่ขุด ขุดอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ขุด ขุดทอง ขุดเจม ขุดเจม ขุดเจมมีห้าหลัง นี่นูบตัวนี้นะครับ มันบอกว่ามันเป็นตัว trade money นะครับ เราต้องเอาหนึ่งร้อย gem มาแลกเพื่อให้ได้หนึ่งหมื่น money นะครับ โอ้ผมแลกจนเป็นจนเหลือประมาณเจ็ดพันน่ะ รอให้รอให้มันถึงหลักหลักแบบใกล้แสนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแลกนะครับ โอเค ก็ไม่มีแค่นี้นะครับ Noob Army Tycoon ซึ่งเป็นการอัปเดตใหม่นะครับ Noob Army Tycoon ผมเพิ่งมาอัดคลิปคลิปแรกนะคะ เพราะว่าผมเล่นไปตั้งนานนะคะ แล้วผมยังไม่ได้อัดคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe อะไรด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาติดตามสถานการณ์การทาสีของ Paint Simulator นะคะ เพื่อปลดล็อกด่านรถไฟนะครับ ซึ่งผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนนะครับ ซึ่งผมทาสีไปแล้วนะคะ ได้ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วพรุ่งแล้วถ้ามีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็น Paint Simulator นะคะ เดี๋ยวผมจะทำพิธีเปิดด่านรถไฟนะคะ ด้วยเงิน แปดแสน นะคะ ซึ่งราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น โอเค ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ